สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาให้ชม สมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์7ชั้นนิยมนะครับ นี่ครับเนื้อออกโซนกระดูกแก่งๆเลยนะครับ หลักเลยนะครับฐานมี7ชั้นนะครับเพื่อนๆ เนื้อออกเนื้อโซนกระดูกนะครับ มาดูพระเศียรนะคล้ายๆปลีกล้วยครับพิมพ์ พุ่งขึ้นไปจด ซุ้มด้านบนนะครับ พระกันจะไม่ชิดกับพระเศียรนะครับพระศอจะมีลักษณะเป็นร่องๆดูเผินๆพระเศียรคล้ายๆหัวไม้ขีดไฟนะครับแล้วก็มีก้าน พระวรกายคล้ายๆรากฟันนะครับ วงแขนด้านซ้ายมือองค์พระหรือขวามือเราจะมีลักษณะกว้างและใหญ่กว่าด้านขวาเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ปกติตรงนี้บางทีจะเป็นสระโอแบบชัดเจนนะอันนี้ไม่ชัดเจนอะไรนะครับ บางองค์ที่ติดชัดจะเป็นรูปสระโอชัดเจน อีกจุดหนึ่งก็คือเดือยที่พุ่งขึ้นไปเล็กน้อยจาก กรอบกระจกนะครับเยื้องๆกับปลายพระเกศนะครับ ด้านซ้ายมือเรานะครับสังเกตเลยเพื่อนๆเป็นกิ่งเนื้อนิดนึง เนื้อก็มีลักษณะแก่ง แบบกระดูกนะครับขาวๆหน่อย แล้วก็มีความมันวาวนิดนึง มันแก่น้ำมันนั่นแหละครับเนื้อกระดูกแบบแก่น้ำมัน บริเวณกรอบกระจกด้านซ้ายมือเราหรือขวามือองค์พระนะครับระหว่างฐานชั้นที่1ที่2จะมีเป็นลักษณะเดือย แทงขึ้นไปนะครับ ฐานชั้นที่7ใต้สุด ปลายฐานจะมีลักษณะเป็นเดือยพุ่งเข้าไปหาซุ้มตรงมุมนะครับนี่ครับอันนี้ชัดเจนเลยนะครับ ส่วนฐานชั้นที่4กับ5จะมีลักษณะห่างกว่า ฐานชั้นอื่นๆเล็กน้อยนะครับ เพื่อนสังเกตดูนะครับ มีทั้งหมด7ชั้นนะครับนับเลยครับเพื่อนๆจึงเป็นที่มาของ พระสมเด็จเกศไชโยพิมพ์7ชั้น พิมพ์7ชั้นนิยมลักษณะก็คือจะเป็นหูแบบนี้ครับมันจะมีแบบหูปะบ่าด้วยนะครับแล้วก็หูใบสีอะไรที่เรียกอย่างหนึ่ง แล้วก็พิมพ์7ชั้นนักเลงโตที่เป็นแขนจะเป็นแบบ หักมุมนะครับ อันนี้พิมพ์7ชั้นนิยมนะครับจำพิมพ์ทรงให้แม่นนะครับเพื่อนๆ ลืมบอกเพื่อนๆไปองค์นี้จะเลี่ยมกรอบเงินจับแบบจับขอบมาตั้งแต่โบราณนะครับนี่ครับ เริ่มจับขอบเลย เก่งนะครับ สามารถบีบจับขอบได้โดยเนื้อพระไม่เสียหายนะครับ ว่ากันว่าถ้าเราแกะออกมาจะเอาใส่เข้าไปอย่างนี้ไม่ได้คืนนะครับ ผมก็ไม่ได้กล้าแกะนะครับยังไม่มีความชำนาญขนาดนั้น นี่ครับกรอบเงินเก่าจนออกเป็นสีดำๆนะครับสนิมดำ ซึ่งเป็นลักษณะของเงินนะครับถ้านานวันวันเข้าจะเป็นสีดำ กระดำกระด่างแบบนี้นะฮะ มาชมด้านหลังขององค์พระนะครับ นี่ครับลักษณะเนื้อจะมีร่องลายรอยนิ้วมือกดแม่พิมพ์นะครับ ไม่โฟกัสเท่าไหร่ อันนี้ผมใช้ไฟฉายเป็นแสงนำครับ แสงเริ่มแบบอ่อน มันก็เลยกระพริบนะครับ จะมีเม็ดมวลสารก้านธูปสีดำๆเทาๆนะครับ แต่จะไม่มีเยอะเหมือนสมเด็จวัดระฆังนะครับ ชัดเจนเลยครับเพื่อนเนื้อแบบเป็นกระดูก แก่งแบบกระดูกนะครับ แต่ในความแก่งก็ยังมีความแบบอะไรอ่ะ มีสตอรี่ขององค์พระอยู่คือไม่ได้แก่งแบบกระด้างกระด้างครับ และมีความมันเบาและดูแลดูหนึบนุ่มนะครับแต่ไม่ใช่เนื้อแก่ผงนะครับ นี่ครับเพื่อนๆรอยลายนิ้วมือกดแม่พิมพ์ลงไปนะ <coughs> หินพันกันแล้ว ครับกรอบก็เป็นกรอบกระจกเลี่ยมเงินแต่โบราณนะครับ ถ้าจะนำไปให้ ช่าง เลี่ยมใหม่เพื่อห้อยบูชาก็ ไม่ต้องเอาออกก็ได้ครับเลี่ยมไปทั้งอย่างนี้เลย แล้วก็ห้อยบูชาเพื่อป้องกันเนื้อพระเสียหายครับเพราะว่าเลี่ยมแบบนี้เนื้อพระจะเปิดทั้ง ทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับเพื่อนๆ <coughs> นี่นะครับ จะเปลือยทางด้านหน้า สมเด็จเกศไชโยพิมพ์ 7 ชั้นนิยมสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ